สวัสดีเจ้าเจ้าป้าเจ้า <laughs> มามาก็อยากมาเจ้า วันนี้ก็เลยมาวัน ถ้าผมได้กับนี้จะมาแล้วเจ้า วันนี้เอาหลังแปดศอกแต่สองเซนเกิงลงเหมือนเดิมตอนนี้เกือบห้าโมงเกิงแล้วเจ้า มาพอกำแรกเจ้าว่าจะได้ก่อวันนี้ลงอยู่ฝ่ายแกทนเจ้ากว่าแกทน มาพอเจ้า นานๆเจ้า <laughs> ปลาสไตล์หนึ่งตัวเจ้า ถ้าวัดบหวานนี่ถ้าจะไปได้แล้วเจ้า มานมานมาน โอ้โห แม่ปลาสร้อยค่ะเออปลาสร้อยกลมตัวใหญ่เจ้า หนึ่งตัว ปลาแว่นหนึ่งตัวเจ้า ปลาแว่นก็มีขาเจ้า ขอให้เข้า เฮ้ย ปลานิลเจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้ปลาสร้อยข้างร้ายตัวใหญ่เจ้า นานๆเจ้า โอ้ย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  ได้สองตัวเจ้า ปลาสร้อยข้างลาย ขามขึ้นตัวเจ้า กระป่าอย่างปลาสไตเจ้า ได้สองตั๋วเจ้า นึกว่าบ่เข้าเจ้า มันติดอยู่ก้นเลย โอ้ ป๋าแว่น ป๋าแว่นกับป๋าสไตล์เจ้า โอ้ ปลานิลสองตั๋วเจ้า ลูกป๋าพันป๋า <laughs> ดีอยู่ตี้มันยังเข้าเจ้า ปลานิลน่ารักขนาดแล้วเจ้า ป๋าข้างลายนึ่งตั๋วเจ้า <laughs> กว่าจะได้แต่ละตั๋ว ป๋าสร้อยขมตั๋วนึ่งเจ้า โอ้ย หัวปุ๊ดนะเจ้า <laughs> รู้นี่กะกั๋วป๋าตก <laughs> ป๋าสร้อยขมเจ้า <laughs> เจ้าป้าป้อมหายใจ๋อะเจ้า กั๋วหายใจ๋แล้วก็ <laughs> ป๋าจะหลุด <laughs> ป๋าสไตล์นึ่งตั๋วเจ้า <laughs> ปอค่ำแล้วเจ้า ปอจะทุ่มแล้วเจ้า ป๋าก็มีไหนหมดก็บ่ฮู้ โอเคเจ้า ต๋อนนี้ทุ่มนึ่งแล้วเจ้า แล้วก็ในน้ำห้วยก็มืดแล้ว แต่ผ่อตัง ตังหลังเจ้าป้านี่ยังแจ้งอยู่ แต่ในน้ำห้วยมืดละ โอเคเจ้า เจ้าป้าตกแหมสักกำ เดี๋ยวก็ปิ๊กละ มันบ่มีป๋าเลย <laughs> เมินในในเมินกำ ยกกำ มันก็บ่เข้าเจ้า โอเคเจ้า เดี๋ยวไปดูผลสรุปป๋าตี้บ้านกั๋นเจ้า โอเคเจ้า มาถึงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้า ปลาก็ไม่ค่อยมีเจ้า นี่เจ้า วันนี้ได้ตั๋วใหญ่หน่อย แต่ก็ได้บ่นัก สักสองขีดเนี่ยเจ้า เมื่อกี้ก็ป๋าขาวปกตั๋วใหญ่กระโดดออกไปเหียเจ้า ต๋อนมืดแล้ว แล้วบ่ได้ ป๋าก็หล่นไปหมด โอเคเจ้า ปิ๊กมาเถิงบ้านต๋อนนี้ก็อันทุ่มสามสิบสองนาที กว่าจะเก็บ กว่าจะขึ้น กว่าจะมัดจ๋ำ ร่อนจ๋ำ เก็บกล้อง เอาใส่ถุงอะหยัง โอ้ อยู่ในน้ำมันจัดมานะเจ้า กว่ากว่าจะเสร็จอะหยังแต่ละครั้งนะ เป๋นอย่างตี้แบบว่าขึ้นมาเถิงฝั่งนี้เจ้าป้าหอบเลยเจ้า โอเคเจ้า ป๋ามันบ่ค่อยมีแล้วเจ้า นี่เจ้า ได้สักซาวกว่าตั๋วเนี่ยค่ะ <laughs> โอเคเจ้า ฝากเบื่อกั๋นตวยนะเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามฮับชมช่องจ้าวป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตลอด อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามจ้าวป้าตวยนะเจ้า ฝากเบื่อกั๋นตวยนะเจ้า ถ้าจะหื้อม่วนก็ต้องรอหน้าฝนเว้ยเจ้า โอเคเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย